มาแล้วจ้าพี่น้อง ธนาคารเดินดินมาแล้ว ตัวละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นหอดย่ามเขาคอกแล้วจ้า
Yay!
เบิ้งเขา
Now, power.
ว่าเนื้อตัวอ้วนๆใหญ่ๆ
ไอ้ตัวนี้โคตรสูง
ไป
ตัวนี้โคตรสูง
เบิ่งจ้า
อีพิมอีพิม
เบิ่งควาย
อีพิมเนี่ยเนี่ยเอาแม่น
เบิ่งเจ้าของควายเบิ่งเจ้าของควาย
ไม่ไอ้วันนี้พิม
นี่จ้า
อุ้ยอีพิม
ซุมหนึ่งก็สิย่างแยกทางกันไป
ไอ้อะไรอีพิมกับอีตัวนูผู้ยาโอ้ย